สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักเจ้า Suzuki Stinger รถในตำนานอีกรุ่นครับ เป็น รถของค่าย Suzuki นะครับ เป็นรถสองจังหวะนะครับ ซึ่ง คันนี้นะครับผมขี่มาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีละ ใช้มาทนมากนะครับ นี่สภาพดูครับ เดิมฮะ เดิมๆเลย ก็มันจะเป็นรถ เหมือนกึ่งกึ่งรถครอบครัวเขาเรียกรถกระเทยนะฮะ ก็จะมี ซี่ลวดนะครับ คันนี้ไม่มีคลัตช์นะครับ เป็นคลัตช์เท้านะครับ ไม่มีคลัตช์มือนะฮะ นี่ มีจะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ มี มีดิสเบรกข้างหน้านะครับ เป็นเอ่อดิสเบรก ครับผม จานก็อย่างที่เห็นนะครับ ล้อซี่ลวด นี่นะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นลายเดิมอยู่ ซึ่งอันนี้ก็มี ผ่านการบูรณะมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับ เครื่อง เจ็ตคูลนะครับ จะเป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ระบบโซ่สเตอร์นะครับ นี่ นะครับ Suzuki Stinger หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เบาะนี่สภาพเบาะ นี่จะเป็นไฟท้ายนะครับ หาดูยากแล้วครับรุ่นนี้ นี่ครับท่อไอเสีย ดูนะครับ นี่ ของ Suzuki แท้ๆครับ เดิมหมดครับทั้งคันนี้ฮะสภาพนี้ฮะเมื่อรถเกือบสามสิบปีที่แล้วนะครับ ลองดูครับ นี่ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่หน้าปัด สองพัน โลใช่เปล่า นี่ แน่ นี่ ควันเยอะนิดนึงครับ นี่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ